สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราลองขับรถใหม่หน่อย รถใหม่ป้ายแดง คันนี้เป็น Revo 4 ประตูนะฮะ ยกสูง กลิ่นยังรถใหม่กิ๊บอยู่เลยครับ <laughs> วิ่งได้แค่32กิโลนะฮะ32กิโล เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ขับที่แรกก็ขับเกือบไม่เป็นเลยนะระบบเกียร์เขาก็ ไม่เหมือนในยุคก่อนๆเนาะ <laughs> เคยขับตั้งแต่รุ่นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รุ่นรถตั้งแต่รุ่นแบบดึงเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่มีโยกซ้ายโยกขวาอีล็อกก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยนะ <laughs> รุ่นนี้ก็จะแบบว่ามีการเอียงซ้ายเอียงขวานิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ เอียงซ้ายดึงลงแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงลงดึงลงดึงลงอะไรอย่างเงี้ยนะ คันนี้มาได้2วันแล้วแต่ว่าวันเนี้ยเพิ่งได้มีโอกาสได้ลองขับนะครับแต่ก็อยากจะบอกกับ ผู้ดูแลรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายรถ <coughs> เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขายรถให้กับลูกค้าแล้วกัน นะครับก็ควรที่จะตรวจเช็ครถให้กับลูกค้านิดนึง นะครับจะให้เพื่อนๆดูอะไร พอผมขับออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยผมเพิ่งได้ขับนะคันนี้นะฮะ พอขับออกจากบ้านปุ๊บรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมคุณไม่ลบ ไอ้โลโก้ฟิล์มด้วยเนี่ย ทำไมถึงไม่ลบโลโก้ฟิล์มให้มั่งอะครับ ทำไมครับ ทำไมปล่อยให้มันติดมาอย่างเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหม ให้มันติดมาอย่างเงี้ยนะ ข้างขวา มองกระจกก็ติดเหลื่อมๆเห็นไหมครับ คือ อยากจะบอกกับเซลล์ นะฮะหรือว่าผู้ดูแลรถนิดนึงหรือว่าใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการขายรถให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยนะครับคันนี้ราคา 970,000 กว่าบาท โอ้โห หาอะไรมาลบให้นิดนึงก็ยังดีนะครับอย่าให้มันมีโลโก้มาอย่างนี้เลยนะฮะ เข้าใจครับว่า ยี่ห้อฟิล์มเขาอยากจะโปรโมท <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ยังพอทนนะฮะ แต่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ <laughs> เพื่อนๆดูเลยมันใช่ที่ไหนอ่ะมันใช่เรื่องที่ไหนเห็นไหมครับ คุณขับไม่ได้หรอกนะฮะถ้าคุณขับแล้วมันจะเลืองตาคุณมองตามก็จะขึ้นลงอย่างเงี้ยนะโลโก้เห็นไหมฮะ นะฮะ ก็ ฝากนิดนึงนะครับ สำหรับ เซลล์ที่ขายรถนะครับ สำหรับเซลล์ที่ขายรถแล้วก็ สำหรับ ร้านที่ติดฟิล์มนะครับ ก็ ขอบอกนิดนึงเนาะตรงนี้มันเป็นจุดที่รายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้ ลูกค้าประทับใจหรือไม่ประทับใจได้นะครับ ก็อยากจะบอกแค่ว่าถ้าท่านติดฟิล์ม ท่านก็ลบออกให้นิดนึงนะครับจะใช้น้ำยาอะไรลบก็แล้วแต่ท่านเนาะ ช่วยลบให้นิดนึงนะครับ <laughs> คือมันมองไม่ได้นะครับมันเวลาขับรถเนี่ยมันก็จะเหลื่อมตานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับ มันก็จะเหลื่อมตาเราเห็นไหมฮะ เนี่ยมันอยู่ในระหว่างที่เราตาเรามองเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ร้านติดฟิล์มร้านขายฟิล์มหรือร้านบริการติดฟิล์มให้กับลูกค้านะครับอย่าลืมนะ อันนี้ฝากแชร์บอกเลยเพราะว่า อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำให้ลูกค้าประทับใจ หนึ่งคือ ร้านที่ติดฟิล์มร้านนี้ สองนะครับเซลล์ขายรถ ผู้ดูแลรถก่อนส่งมอบให้กับลูกค้า นะฮะ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ย รถ ท่านลองมานั่งดูนะครับท่านลองมานั่งดูว่ารถเนี่ยเป็นยังไงเขาติดฟิล์มมาโอเคไหม เขามีรอยโลโก้ <laughs> มันขวางกระจกอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นึกออกไหมครับจริงๆลบก็ได้นะครับนะฮะลบก็ได้ลบให้นิดนึงก็ได้ เพราะว่าเข้าใจว่าอยากเห็นอยากให้โชว์โลโก้ก็เข้าใจอยู่แต่ถ้าโลโก้มันไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างฝั่งข้างเนี้ยมันไม่เหลื่อม ฝั่งข้างเนี้ยมันขึ้นมาอยู่บนนี้มันก็มองได้นะมันก็ไม่เหลื่อมกระจกนะฮะพูดง่ายๆมันก็ไม่บังกระจกมันอยู่บนนี้ แต่อย่างเงี้ยนะครับ คนนั่งข้างก็มองเห็น เงี้ย เนี่ย หนึ่งรอย สองรอยสามรอยไอ้รอยนี้ยิ่งหนักเลยดู <laughs> มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เนาะนึกออกไหมครับมันไม่ได้นะครับ ท่านติดฟิล์มมาท่านก็ลบให้นิดนึงนะฮะเนาะลบให้นิดนึง นึกออกไหมครับ <laughs> ผมไม่ได้ออกมาโวยวายนะ แต่ขอตินิดเดียวนะครับขอตินิดเดียวว่าถ้าท่านทำจุดนี้ได้แล้ว ผมว่าลูกค้าประทับใจแน่นอน นึกออกไหมครับ คันนี้ไม่ใช่รถผมนะ เป็นรถของแม่แฟนผมนะครับแล้วก็ผมเพิ่งได้ขับนี่แหละเพิ่งลองขับมาแล้วก็ มาส่งแม่มาตลาดนะครับเป็น4ประตู เพิ่งออกมาได้2 วันนี้แหละ ก็เพิ่งขับวันแรกพอขึ้นขับปุ๊บออกมาจากบ้านปุ๊บอ้าวเฮ้ยโอ้โห เห็นโลโก้เลยทีเดียว โลโก้ฟิล์มโชว์อยู่ตรงตาพอดีเลยดูดิ <laughs> อยู่ตรงตาพอดีเลยขับมามันก็กระดึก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 อยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เอาเนาะฝากนิดนึงนะครับ สำหรับร้านติดฟิล์มนะครับแชร์ประสบการณ์กันอยากให้คุณทำให้ลูกค้าประทับใจอีกนิดนึงถ้าคุณลบโลโก้ให้กับเขา นะครับเขาจะประทับใจในร้านคุณแน่นอน เพราะผมเองนะผมก็เคยไปติดฟิล์มมาบางร้านก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน โลโก้แบบนี้มันลบได้นะครับ ใช้น้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณลบหรือถ้าไม่มีจริงก็น้ำยาล้างเล็บ มันก็ลบได้ผมก็เคยใช้ลบเหมือนกันนะครับ แต่ทางร้านน่าจะมีน้ำยาอยู่แหละนะฮะ ครับก็ช่วยลบให้กับลูกค้านิดนึง ถ้าหลุดไปทางด้านซ้ายนิดนึงก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆก็ควรที่จะต้องลบนะฮะเพราะว่าไอ้คนนั่งซ้ายเขาก็รำคาญตาเหมือนกัน เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็รำคาญตาเพราะมันอยู่ในองศาของตาเรามองถนน มันบดบังวิสัยทัศน์อันสวยงามหมดเลยนะครับนึกออกไหมครับเนาะเราแชร์ประสบการณ์กันเราอยากให้ร้านเขาทำออกมาให้มันเนียนให้มันสวยแล้วก็ ให้มันประทับใจลูกค้าท่านจะได้แบบว่าเฮ้ยโอ้ร้านนี้ดีนะไปติดฟิล์มมาแล้วท่านก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลบลายน้ำของฟิล์มหรือว่าลบโลโก้ของฟิล์มให้ด้วยแจ๋วเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบ เราไปเจอแบบถ้าเราไปติดเองอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอแบบเนี้ยโอ้โห เป็นรถท่านขับได้ไหมผมถามหน่อย น้ำยาล้างเล็บล้างออกใช่ครับใช่ครับผมก็เคยล้างนะครับแต่ว่าอันนี้คือเพิ่ง ผมเพิ่งขับไง จริงๆรถคันนี้ออกมาได้2 วันละ2 วัน 3 วันนี้แหละนะครับ ผมเองก็เพิ่งได้ขับวันนี้นะครับ ก็พอขับออกจากบ้านปุ๊บทีเดียวโอ้โหมองเดียวเฮ้ยโอ้โห ถ้า ผมไปรับรถวันแรกนะ <laughs> ผมให้เซลล์เป็นคนจัดการให้แล้วนะครับก็พอขึ้นขับปุ๊บก็เอ้ยไม่ได้ละยังออกรถไม่ได้ต้องให้จัดการลบให้ก่อนนะครับ ไม่ควรที่จะให้ลูกค้ามาทำเองคือจริงๆแล้วฝากร้านที่ติดฟิล์ม1นะครับร้านที่ติดฟิล์มควรลบออกให้เขานิดนึง2นะครับเซลล์ขายรถหรือผู้ดูแลรถของ ศูนย์รถต่างๆนะครับจุดเนี้ยมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่อย่าลืมนะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองว่ามันเล็กน้อยแต่พอมันไปถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าเขาก็ไปบ่นกัน นึกออกไหม มันจะขัดตาอยู่อย่างเงี้ยขับรถไปแล้วมันขัดตาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนตัวแมลงขนาดเราอะขับรถไปตอนกลางคืนเนี่ยตัวแมลงชนตุ้มขี้แตกแปะอยู่กระจกเราเนี่ย เราปัดน้ำฝนแล้วมันยังไม่หลุดหมดเนี่ยเรายังต้องจอดรถเพื่อจะเอาน้ำไปเช็ดให้มันออกให้หมดเอากระดาษเช็ดชู่ไปเช็ดให้มันออกให้หมดเลยไม่อย่างนั้นมันเหลื่อมตา นะฮะไม่อย่างนั้นมันมองแล้วเหลื่อมตาเวลาที่เราวิ่งรถไปแล้วมันเป็นจุดหรือมันเป็นอะไรที่เป็นขวางตาเราเนี่ยนะครับนึกออกไหม นั่นแหละ นะครับเซลล์ผู้ดูแลรถก็ลองมานั่งดูแล้วก็ลองดูวิสัยทัศน์นิดนึงเฮ้ยเคยจำได้ว่ามีคนไลฟ์อยู่นะว่า เวลาที่จะปล่อยรถให้กับลูกค้าเนี่ยเวลาขึ้นมาบนรถก็สังเกตดูนะว่าเอ้ยฟิล์มเนี่ยเขาติดเนียนไหมฟิล์มเขาติดสวยไหม เขาติดเนียนเขาติดสวยเอ๊ะโลโก้เขาลบให้ไหมนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้โลโก้มาตรงตาเตะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย โลโก้อยู่ตรงเนี้ย นะครับไออยู่ตรงนี้มันก็ยังพอขับได้นะเดี๋ยววันหน้าวันหลังเขาไปลบเองนะฮะไอคนข้างซ้าย ก็เขาอาจจะรำคาญแต่ว่ามันรำคาญไม่เท่าคนข้างขวาหรอกครับดูดิคนขับอยู่อย่างเงี้ย แล้วโลโก้อยู่อย่างเงี้ย นะฮะขับได้ไหมมันขับได้นะครับแล้วดูเลยข้างขวาเนี่ยตรงกระจกพอดีเลยเนี่ยถ้าคุณมองไปจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย มอง เนี่ยโลโก้ตรงกระจกพอดีเลย นึกออกไหมมันก็จะเหลื่อมตาเรานึกออกไหมครับผมเชื่อว่าทุกคนลบ ผมไม่เชื่อหรอกว่าทุกคนเอาไว้ ผมเชื่อว่าทุกคนลบหมด ถูกต้องไหมครับ หรือใครจะเถียงว่าเอ้ยเอาโลโก้ไว้เนี่ยดี ผมว่าทุกคนลบนะ อ่ะคุณดูผมอยู่200ท่านเนี่ยคุณลบไหมถ้าเป็นรถคุณคุณลบไหม ลบไหมครับไม่ว่าจะเจ้าของร้านติดฟิล์ม หรือไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายรถหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลที่ปล่อยรถออกมา ผมถามหน่อยถ้าเป็นรถท่านท่านจะลบไหม ลบไหมครับ ลบไหม <laughs> อย่าลบนะเพราะว่าเวลาถ้าเคลมประกันจะไม่รู้จักฟิล์มแท้อะไรไม่รู้ว่าฟิล์มแท้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่คือรถเราเนี่ยเวลาติดฟิล์มแล้วเนี่ยนะครับนะฮะในประกันเนี่ยเขาระบุไว้หมดแล้วนะครับว่าฟิล์มยี่ห้ออะไรแบบไหนอย่างไรคือเรื่องยี่ห้อของฟิล์มเนี่ยเขาระบุไว้หมดแล้วในตัวประกัน นะครับเพราะว่าเวลาที่ผมทำประกันรถก็เหมือนกันผมก็จะแจ้งว่าเอ้ยเปลี่ยนกระจกหน้ามาติดฟิล์มมาฟิล์มของลามีน่าให้คูณอะไรก็ว่ากันไป คือพูดง่ายๆว่าเขาก็จะระบุชื่อยี่ห้อด้วยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนมันไปโนเนไปก็เรียกไปโมเมเอาฟิล์มยี่ห้อถูกมาแล้วเวลาที่ไปแจ้งประกันเลยจะเอาฟิล์มยี่ห้อแพง ไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่อง การเคลมประกันเนี่ยอันเนี้ยก็คือเขาจดลงไว้หมดแล้วประกันเขาจดไว้หมดแล้วนะครับ <laughs> ลบไหม ผมเชื่อว่าทุกคนลบนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เอาโลโก้ไว้ตรงขวางตาตรงนี้หรอกนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนลบเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดฟิล์มให้กับลูกค้าจะเป็นเจ้าของร้านเองก็ดี เป็นคนงานนะฮะเป็นคนเป็นพนักงานหรือว่าเป็นคนงานของร้านฟิล์มก็ดี ช่วยนะครับช่วยลบให้หน่อย ช่วยลบให้หน่อยดูรายละเอียดตรงนี้ให้นิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าขับรถแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันเหลื่อมตาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นึกออกไหมฮะ <laughs> ได้อะไรกันบ้าง โอ้ยได้ของกินมาเยอะเลย คันนี้สูงขึ้นลำบากไหม ขึ้นลำบากไหมอ่ะปิดให้สนิทปิดยังไม่สนิทปิดอีกทีนึงให้สนิท ตุ้ม โอเค เนาะเอาไปอันว่าฝากนิดนึงเนาะสำหรับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคน น่าจะได้เป็นประโยชน์ สำหรับร้านติดฟิล์มหรือคนที่ทำงานกับร้านติดฟิล์มและติดฟิล์มให้กับลูกค้าทุกๆท่านแหละแล้วก็เซลล์ขายรถด้วยนะครับฝากแค่2ท่าน2หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องรถที่เขาไปติดฟิล์มหรือคนที่จะออกรถจากศูนย์ รถใหม่ป้ายแดงเนาะอย่าไปให้มีข้อติเลยพอรถเนี่ยเขาออกมาคันหนึ่งโอ้โห970,000 970,000 <laughs> นะครับเกือบล้านหนึ่งอ่ะคิดดูดิ นึกออกไหมฮะ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีที่ติอะไรมากมายหรอกนะครับรถมันสวยอยู่แล้วยี่ห้อรถเขาก็ดีอยู่แล้วเขาชอบเขาถึงซื้อนึกออกไหมครับแต่ว่าอย่าไปให้เขาติว่าเอ้ยโอ้โหทำไมถึงเอาโลโก้หลุดออกมาได้เนี่ยคือมันขวางตาอยู่อย่างเงี้ย แล้วผมเชื่อว่าทุกคนขับรถอ่ะทุกคนลบอยู่แล้วนะครับทุกคนไปติดฟิล์มมาทุกคนลบอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนลบอ่ะ เกือบทุกคนลบอ่ะ100อาจจะมีคนเดียวก็ได้ที่เขาไม่ลบเขาอยากจะโชว์โลโก้ก็ได้นะฮะแต่ผมเชื่อว่า100เกือบ100อ่ะ ต้องลบ นึกออกไหมครับ <laughs> แต่ก่อนลบทางศูนย์เขาจะแจ้งว่ากลัว จะขีด ย่นเสื่อมอ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจริงๆเรามันลบเองก็ได้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกนะครับเราไม่ได้ไปโวยวายเขาแต่ว่าก็คือถ้าเขาลบมาให้มันก็ดีไงนึกออกไหมครับเราไม่ต้องมานั่งขีดเองลบเองอะไรอย่างเงี้ย คนที่ติดฟิล์มเขาย่อมรู้ว่า น้ำหนักที่จะลบ นะฮะน้ำหนักที่จะลบหรือจะใช้อะไรลบโดยที่ไม่ให้มันเป็นรอยย่นรอยขีดรอยข่วนรอยอะไรก็แล้วแต่รอยขนแมวรอยอะไรแล้วแต่ผมเชื่อว่า คนที่ติดฟิล์มเนี่ยเขาย่อมรู้ดี เขาจะลบยังไงได้ แต่คุณคิดดูเจ้าของรถอ่ะบางคนทำอาชีพทำสวนทำนาทำไร่แล้วให้ไปลบ ไอเนี้ย เขาจะลบได้ไหมผมถามเขาจะลบเป็นไหมเขาก็ลบไม่เป็นนึกออกไหมครับ <laughs> โอเคอ่ะแค่นี้แหละนะฮะจะขับรถกลับบ้านแล้วนะฮะ